แอฟทักษอรยอมเคลียร์คิวให้หนุ่มคนนี้ก่อนทำอึ้งไม่ใช่พิธา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสุดฮอตที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนก็กลายเป็นข่าวให้พูดถึงอยู่ตลอดสำหรับนางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟทักษอรก่อนหน้านี้เจอชาวเน็ตจับโยงเรื่องความรักกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างตีธนพลที่ออกมาประกาศชัดเจนว่าชอบทุกอย่างที่เป็นแอฟอีกทั้งยังถูกจับจิ้นกับทิมพิธาและพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ซึ่งแอฟก็ออกมายืนยันแล้วว่าสถานะกับหนุ่มๆนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนพี่น้องกันเท่านั้นล่าสุดเหมือนจะมีหนุ่มใหม่เข้ามากุมหัวใจของสาวแอฟเพราะเจ้าตัวได้พูดไว้กลางรายการสามแซบที่มีพิธีกรร่วมอย่างหนุ่มกรรชัยและชมพู่อารยาเมื่อถึงช่วงท้ายรายการซึ่งเป็นช่วงที่สาวแจ็คกี้ชาเคอรีนได้ไปพูดคุยและทำกิจกรรมร่วมกับนักมวยหนุ่มหล่อชาวญี่ปุ่นอย่างโคตะมิอุระหลังจากจบช่วงดังกล่าวแอฟได้พูดขึ้นมาว่าเนี่ยมีนัดกับโคตะแบบนี้นะแม่กับพ่อก็ไม่บอกนี่ถ้าเกิดมีคิวอะไรนะจะเคลียร์ให้หมดเลยทำไมไม่ชวนเลยขณะที่ชมพู่บอกว่าได้ข่าวว่าตัวเองคิวยาวอยู่เหมือนกันนะคิวกับน้องๆอะไรต่ออะไรไงทำเอาหนุ่มกรรชัยแทรกขึ้นมาว่านั่นสิใครมาวินตอนนี้งานนี้สาวแอฟไม่ตอบพร้อมกับเปลี่ยนเรื่องกล่าวจบรายการทันที